<laughs> กาแฟ <laughs> กาแฟกาแฟอุดะอุดะอุดะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเฮ้ยหน่อยๆเห็นผู้บ่าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบสฟู้ดเบสฟู้ด elephant มาส่งหญ้าค่ะ <laughs> เสียงพี่ปี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวได้กิน เฮ้ยจอบแซวเบิงผู้บ่าวเฮ้ยผู้บ่าวมาส่งหญ้าตี พี่นลินมาส่งหญ้าจ้า จ้าดีๆใจสวย ขอบคุณนะคะสำหรับหญ้านะคะจาก Elephant Food นะคะถามพี่นลินพี่นลินเพิ่นบ่ฮู้ <laughs> ว่าเป็นน้องแม่ใด เฮ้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  พี่นลินสิไปแล้วเฮ้ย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 
บายกันแล้ว
เอ๊ะ
บายเนี่ย
อยากไปน้ำพี่นลินเหรอ
มาแล้ว
นั่นน่ะ อุ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย เออไปละพุ่น ได้พี่นลินไปแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับหญ้านะคะหญ้า กินนารีนะคะโอ้แม่ต่ายสาวปีของเราไม่ได้กินนานแล้วนะคะผุนเออคำบักใหญ่เลยแสบหลาย เพิ่นน้อยๆก็ได้ น้อยๆก็อยากน้ำเมติล่ะเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นพี่นลินมาแล้วจังไดจังว่าแลนมาหลับเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จ้าขอบคุณเอ้ย ฝนตกแรงมากเลยนะคะ เออเออ หยอกกันก็พออีกแล้ว เอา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 ขาออกไปยังนั่น เอาเอา เอา เอาย่อต่ำย่อต่ำ <laughs> อีหลาย่านฝนบออีหลาย่านฝนบอ เออ ขึ้นไปสแกนนิ้วนะคะ ฝนอยู่พุ่นบ่แห้งไดตอนเขาลงมา มาหอดหนีแล้วว่าฝนแห้งบ่คักเออ ขี่รถพาฝนเลยพี่น้อง หนาว เฮ้ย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  หาเพื่อนเล่นน่ะหาเพื่อนเล่นน่ะ พอเพิ่นบ่ฮู้ว่าลูกไปยืนอยู่นั่น อืม น้ำท่วมเลยพี่น้อง น้ำท่วมเลยพุ่น ว้าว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  ลมพัดหนาว ลมหนาว ลมหนาว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฝนตกเด็กน้อยหาวเอ้ยเฮ้ย อือหือ เฮ้ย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 หาวหาว <laughs> เฮ้ยอะเฮ้ยอะ เออ เฮ้ยอะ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  ปานเพิ่นกินเป็นเด้ เฮ้ยเฮ้ย อิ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  เยอะเยอะเยอะ อีหลาคือห่าวแท้ลูก ฮะ ฝนตกสิห่าวครับ โอ้ยลมลมลม เฮ้ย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 วิ่งไปหาพ่อแล้ววิ่งไปหาพ่อแล้วนุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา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 อยากเล่นนี่อยากเล่นนะเขาอีกนั่น นั่น <laughs> เห็นเห็นเขาเล่นมวนเพิ่นอยากมาเล่นนะเขา <laughs> เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ เอาบ่เอาบ่ <laughs>
มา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 ไปทาน เราต้องถือมาหลายปะนี่
อืมอืม ขอบคุณนะคะขอบคุณข้าวหลาม สำหรับแม่เอมมี่นะคะ
เราแค่ว่า
พอเพิ่นกับเปียกฝน ต้องขออภัยในความไม่แต่งตัวไม่สุภาพด้วยนะคะ มันเปียกฝน <laughs> น้อยๆกินบ่ได้ดอกหุ่นมือหน่อยแหม มือหน่อยขอกินไหมโอ้ย ฮ่องเต้ <laughs> เป่าปุ้นจิน <laughs> เออเออบ่ให้กินแล้วเนาะ นี่นี่บ่ให้กิน <laughs> อันนี้เอาไปพี่ปีเอาไปพี่ปี
ช้างน้อยหาฝน
<laughs> ไปเร็วไปเร็วจอมยุทธจอมยุทธกางเกงหลุดดูด <laughs> อ่าอ่า พอเต็มเอาข้าวหลามไปให้พี่ปีนะคะ ได้ยินเสียงแม่สมมาเนาะฝนคือแห้งแท้ ถ้าแม่นว่าบ่ฝืนขี่รถลงมาจากหมองไปสแกนนิ้วมือหนาบ่ทันได้ลงมาดอกขาปันนี่ บ่แม่นสินั่งถ่าอยู่พุ่นติ ดีที่ว่าลงมาค่ะ ตอนลงมาฝนยังไม่ตกแรงนะ แต่พอมา ข้างล่างนี้ฝนแรงมากเลย ฮิฮิฮิ วิ่งหน้าตั้งเลยเฮ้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 ย <laughs> กาแฟ <laughs> กาแฟกาแฟอุดะอุดะอุดะ เอาเอาเอา เออ ภาพอาจจะมั่วแน่เด้อค่ะเพราะว่าฝนมันตกมันสาด กล้องมันเปียก อย่างกาแฟกินนี่อย่างกินข้าวหลาม <laughs> กาแฟกินข้าวหลามเฮีย เออ เอ๊ะไปฟ้นเขา <laughs> เอ๊ เฮ้ย เห็นเห็นอ่างดำเห็นอ่างดำ จะเดินไปหาอ่างน้ำแล้วนุ่น เฮ้ยพ่อเอาอ่างหนูออกทำไม หนูจะเล่นอยู่ เฮ้ยอ่ะคุณอ่ะ พ่อเอาอ่างหนูออกทำไม ไปขุดดินอีกแล้วไปขุดดินอีกแล้วมันแหงตะลุบ มาเด้อมาเด้อเด็กน้อยอยากเล่นน้ำว้าย นั่นนั่นนั่น ว้ายไปขุดดินเนี่ยยัง หนู โอ้ย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้บายบายจ้า